สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตลอดวันนี้นะครับเรากำลังจะไปเรียนเต้นครับผมแต่ว่าวันนี้นะครับเราเปลี่ยนสถานที่ในการเรียนนะครับวันนี้เราเรียนกันที่ค่าย Country นะครับวันนี้เรามีครูมาสอนถึงที่เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปเรียนกันเลยดีกว่า Let's go สวัสดีคุณครูครับ
ชื่อเบนซ์ครับผม ฝากน้องๆผมด้วยนะครับ
มาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่า
จ๋าค่ะ
When there's no more hope.
น้องๆด้วยนะจ๊ะ
ครับผม
โอ้ย เราอยู่สองคน เดี๋ยวผู้หญิงแยก
อยากได้ มา basic basic กัน go ยังไม่ได้
อุ้ย ชุดเดิมอ่ะ อ๋อเปลี่ยนข้างในหน่อย
เราชี้ ชี้แค่แบบว่าไม่ต้องไม่ต้องยกสูงมากอย่างที่บอกไม่ต้องยกมือสูงมากแค่แบบ ลงมาปุ๊บสูงๆขึ้นมาเลย สูงๆให้มันแบบเป็น feel พัดไปเลย ใช่จะได้แข็งแรงขึ้น จะไปต่อ เอาแต่
ที่ถูกแล้วจังหวะแต่ว่าแค่แค่ไม่มั่นใจเฉยๆมันเพราะมันก้าวต่อ pattern ก็เลยขยับ ถูกแล้วก้าวกว้างขึ้นนิดนึง เป็นคีย์กลอง
เออ เอออีกที อ๋อเงยเงยเงยหน้าเงยหน้าทำจะทำเงยหน้า ปูมเห็นไหมมันจะมีความสะบัดใช่ตอนที่เราขึ้นมามันแบบ ฟูอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบ จังหวะมันจะได้ตรงนี้เราสะบัดหัวขึ้นมานิดนึง ลองดู ชื่อ
เร็วอ่ะมันเร็วเร็วแบบ
เออ
ดู blocking กันหน่อยนะครับพี่กีตาร์ซ้อนไปนิดนึงป่าวะ เออ
รอบนี้เอา เอาเท่าเดิมครับเขียนหนึ่งสองสาม
ก็โอเคนะผมมือให้หน่อย ดีขึ้น ถือว่าดีขึ้นมีต้าที่ว่าเหมือนเวลามือไม้อาจจะ delay เข้าไปหน่อยนั่นเอง
ยังทำท่านี้ไม่ค่อยเป็นลืม
มันไม่ใช่แค่ลืมต้าต้าเก็บเวลาเขาเก็บ cross ต้าต้าไม่ทันได้ cross เลยพอมือมาเสร็จปุ๊บมือนี้ยังไม่ทัน cross ต้าไปแล้ว นะ พรุ่งนี้มันจะต้องดีขึ้นเรื่อยๆและดีขึ้นเรื่อยๆโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ